สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน Minecraft หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นะครับผม ก็เป็น mod Black Widow นะครับผมโอเคก็จะเป็นตามในหนังเลยนะ โอเคเราไปดูกันเลยว่าจะมีชุดไหนกันบ้างโอเคชุดแรกก็จะเป็นชุด Black Widow ธรรมดานะครับผมแล้วก็ชุดนี้ก็คือ ชุดใน Red Room นะครับผม ซึ่งเป็นตอนแรกของในหนังแล้วก็ อันนี้ก็เป็นชุด Red Room เหมือนกันนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือ ในภาค Age of Ultron นะครับผมแล้วก็ นี่ก็คือภาคสุดท้ายนะผมก็จะเป็นภาค Endgame นะผมโอเคเราไปใส่ชุดกันเลยสวยกว่านี้นะถ้าเป็นแบบ skin ผู้หญิงนะแต่นี้เป็น skin สตีฟใส่ Black Widow มันก็จะอยู่ตลกนิดหน่อยนะ โอเคก็จะมีพลังสายฟ้านะ อันนี้ต้องไปใช้ใกล้ๆ มาเพื่อน damage ประมาณสี่ ถ้าหมัดหมัดก็สี่ เยี่ยม พลังอะไรอีก มีปืนนะมีปืนเราลองมายิงกันเลย ปืนก็ damage สี่ ก็ยิงหัว ยิงหัวแตกนะ นี่แล้วก็มีกระบองด้วยเรามาทุบกันเลย กระบองก็สี่ ห้านะถ้าเป็นกระบองเล็ก หมัดธรรมดาก็สี่เลย หมัดธรรมดาสาม Black Widow ถนัดแบบลุมมากกว่านะไม่ถนัดเดี่ยว มามาให้หมด Black Widow ก็มีความไวนะ ก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับ Black Widow เราไปดูตัวละครต่อไปกันเลยโอเคนะผมนี่ก็คือ Taskmaster กับ Red Guardian นะผมโอเคเราไปเริ่มที่ Red Guardian กันเลยนะโอเคครับเมื่อใส่แล้วก็จะกลายเป็น Red Guardian นะผมสามารถใช้โล่ได้กันได้นะผม โอเคเราไปต่อสู้เลย เนี่ยปาโล่ได้นะ โอเคมาอีกสัก เยอะๆเลย มาก็มา ต้องปารัวๆนะ มี cooldown นะผมการปาโล่เนี่ย ก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับ Red Guardian เราไปดู Taskmaster กันเลยเนี่ยผมนี่ก็คือ Taskmaster นะผมเนี่ย สามารถยิงธนูได้ ก็สามารถทำธนูแบบ Hawkeye ได้นะ อ่านี่เดี๋ยวผมทำให้ดูถ้าเป็นมุมมองอย่างเงี้ย นี่ยิงได้ นี่ ยิงแบบ Hawkeye ได้นะผม คือมีความสามารถของหลายคนเลยนะ ก็มาดูการต่อสู้เลย สามารถใช้โล่ของกัปตันอเมริกาได้ เนี่ยผม ใช้ปืนได้นะ เนี่ย ยิงทีละนัด รู้สึกว่าตัวนี้ถ้าเป็นในหนังก็สามารถเลียนแบบความสามารถได้นะ นี่เราลองเสกอีก ถ้าโจมตีธรรมดาเท่าไหร่ประมาณห้านะ เหมือนจะมีวัคซีน super soldier ด้วยนะ เหมือนจะมี โอเคมาดูความอึดกัน ก็อึดอยู่นะ ทีเดียวร่วง ยิงทีเดียวสามคนได้ไหม ได้ โอ้โหธนู damage เท่าไหร่วะลองโจมตีดู ประมาณเจ็ดนะ ธนูเวลาโจมตีก็แรงอยู่นะ ก็เป็นธนูของฮอกอายนะ ยิงกระต่ายดู สวยแม่น โอเคผมก็มีประมาณนี้นะผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ปุ่ม subscribe อย่าลืมกดกันด้วยนะครับผม โอเคไปละไว้เจอกัน